โคตรไวเลยเกือบเข้าแล้วเมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะสไลก็กำลังจะไปเลสเตอร์นะคะ คือทราบว่าไม่ได้ถ่าย vlog นานมากตื่นเต้นมากกลับมาถ่าย vlog อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ชุดก็เป็น เดี๋ยวนะ หาที่ตั้งไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปเดินเล่นกับคุณพ่อที่เลสเตอร์นะคะ แล้วก็ไปร้านโปรตีนที่แบบ search มาประมาณ ห้าหก วันได้แล้ว แล้วก็อยากอวดเป็นกระเป๋าของ Whole Foods แล้วก็วันนี้เป็นทริปไปกับครอบครัวนะคะ นี่น้องวุฒิเตรียมหน้ากากนะคะ ใครไปดูช่องน้องวุฒินะคะสรันทำอาหารแตกแดกได้ไหม ก็มุมนี้นะคะ เราก็อยู่กับ hip hop legend นะคะสรารัน
จริงจังฟิลิปปินส์และเม็กซิกันแบงอะครั้งแรกที่จับปืนกูได้แต่ยืน
กูได้แต่ยืนอยู่เซอร์เสียงเวลาพาไปก็แค่อยากเป็นโปรดิวเซอร์อ่า
ลองพาไปกูแค่เป็นโปรดิวเซอร์
now the police got me running โอเค
Now the police got me running.
นี่นะคะเรามีแมลงมาเกาะ chandelier นี่นะคะถุงเท้าสไลวันนี้เป็น lucky sock เมื่อกี้คุณแม่ทักว่า ว่าซื้อถุงเท้าใหม่แล้ว แล้วก็ควรทำเล็บใหม่รักมากคู่นี้อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เลสเตอร์นะคะ เย้ถึงแล้ว มีรูปคุณอาวิชัยด้วย วันนี้นะคะเซจะ ไม่ได้ดูบอลนะ แต่ว่ามากราบคุณอาวิชัยกับครอบครัวค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราก็ถึงที่ Memorial แล้วนะคะ แล้วก็มีคนเล่าให้ฟังว่า ตรงเนี้ยคือตรงที่เฮลิคอปเตอร์คุณอาตก พอดี วันนี้เราก็เลยมาไหว้นะคะ สวนนะคะ แล้วก็มีม้าเพราะคุณอาวิชัยชอบม้า แล้วก็มีช้าง ช้างอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค สลาช่วยรีวิวจานนี้หนะคะ เป็นไงบ้างครับ จานนี้เป็นไงบ้างครับ อร่อยแบบแบบสดมากป่ะคะ
อ่ะแค่นั้นอะ
อ่ารีวิวแค่นั้น ตื่นเต้นมากอ่ะ โคตรไวเลยเกือบเข้าแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้วออกมาอยู่ <laughs> กำลังเดินทางไปร้านโปรตีนนะคะ Taurus Fitness and Health ไปเจอกันที่ร้านนะคะ ค่ะทุกคนถึงแล้วดูเดี๋ยวถุง Whole Foods มาด้วย คือตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตอนนี้เขาบอกเขาเคย partnership กับเลสเตอร์ด้วยนะคะ ของมันโอ้โหแบบมีแบบ เต็มไปหมดเลยจะตายโหงแล้วเนี่ย ดูดิทุกคนมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ ทุกคนซื้อของ สามถุงใหญ่อะ ในในเนี้ยมีแบบ มายองเนสที่ไม่มีแคลเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช็อปนี้นะ เอาจริงๆประทับใจมากที่สุดตั้งแต่ที่มาอังกฤษเลย เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะกินพิซซ่าอันนี้ บ้ามาก เจ็ดสิบสอง กรัมโปรตีน น้ำตาลแค่สามอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยจะกินทั้งถาดเลยนะคะวันนี้ ตลาดมันเหมือนแบบมันวายแล้วอะตอนเนี้ย น่ารักจัง เขาตะโกนใหญ่เลยว่าของเขา ห้าสิบ พี ก็คือครึ่งปอนด์ก็น่าจะประมาณ สามสิบบาท พ่อคือกำลังซื้ออาหารอยู่นะ
I want to.
พ่อบอกว่าชอบมาเดินแถวนี้มาก นี่นะคะ แล้วก็มี Five Guys ด้วยร้านโปรดชัยนะคะ อยู่นี่ ใครนะคะ ถ้าอยากดูสไลด์กิน Five Guys นะคอมเมนต์กันมาข้างล่างเลย เดี๋ยวจัดทริปพิเศษให้เลยค่ะ เป็นทุกเมนูดีปะ ดีปะ ดูคุณพ่อใส่เดินเร็วมาก อยากดูอ่ะแต่พอดีมากับคุณพ่อคุณพ่อชอบแบบเดินเร็วมากเลย เลย ดูนานไม่ได้ น่ารักปะ นี่เป็น confectionery shop เป็น sweets แล้วมันดูโบราณมากเลยทุกคนแต่ละอย่างดูดิ ดูแบบน่ารักอ่ะ ร้านเดียวที่คุณพ่อตื่นเต้น ทุกอย่างหนึ่งปอนด์ไปหมด เป็นร้านโปรดพ่อพ่อพ่อ ใช่คือร้านโปรดคุณพ่อใช่ที่เมืองไทยก็จะแบบไดโซอะไรอย่างงี้ คุณพ่อเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ เหมือนสไลด์หรือเปล่า พ่อแล้วทำไมอันนี้มันเขียนสองปอนด์อะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันปรับราคาบางอย่างก็ปอนด์หนึ่งส่วนใหญ่
ปอนด์คะ ปากกา glitter หนึ่งปอนด์ ห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่แหละนี่ร้านนี้ตอนนี้คืออยู่นานมากเขาเป็นร้านโปรดพ่อร้านโปรตีนคือไม่ได้ถ่ายมาเยอะเพราะคุณพ่อเร่งและโมโห ที่แบบช้าอะไรอะพ่ออันนี้มันเหมือนมันไม่ดีอะเอาอันนี้ซื้อสติกเกอร์ติดโทรศัพท์ สองอันหนึ่งปอนด์เมื่อกี้นะคะ ก็เพิ่งทราบข่าวว่าเลสเตอร์แพ้ เสียใจที่เลสเตอร์แพ้ แต่ว่าดีใจที่เลือกมาเดิน เพราะแบบไม่ชอบเห็นเวลาแพ้ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาแวะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็น Sainsbury's อันใหญ่มาก แล้วก็มาซื้ออาหารหมา ให้น้องโดฟ
เฮ้ยมันแค่มันตัดนิดหน่อย
Let's go ทุกคนดูไอติมดิ รสนี้น่ากินมากอ่ะ อันนี้ได้ข่าวว่าดีมาก อันเนี้ย double อะไรออปโปนะ มีอันนี้ด้วยอะเป็น cookie dough ทุกคนจะทานแมคโดนัลด์กันบนรถแต่สรัยจะอดใจรอกินพิซซ่า ตอนนี้ fast ไปประมาณ ยี่สิบสามชั่วโมงแล้ว น่าจะได้สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มกว่าจะได้กิน เป็นกำลังใจให้สรัยนะคะ อะไรนะสรัย
ข้างในมอง
Filet-O-Fish ถ่ายรูปกับพ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทดแทนนมแม่
รถแทนนมแม่แกจะลองเหรอ ตอนนี้นะคะสรัยก็อยู่ในห้องสรัยแล้ว ดูอันนี้คือโปรตีน ที่ นานแล้วหลาย แบบที่เพิ่งที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ ดูอันใหม่ God นี่นะคะพิซซ่าหิวมาก เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ พิซซ่าของเรา ดู อืม เดี๋ยวเราใช้อันนี้ตื่นเต้นมาก garlic mayo ร้อยมิลคือแบบสี่แคลเองอะช้อนโต๊ะหนึ่งก็น้อยมากอะหนึ่งหนึ่งแคลคิดว่าน่าจะหนึ่งแคล หอมแบบ garlic มากอะ ว้าว ราดไปเลย โอ้โห ทุกคนนะคะ สรุปวันนี้สไลด์ fast ไป ยี่สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ fat burn ไป สิบสาม ชั่วโมงนะคะ มันเป็นพิซซ่าแบบโปรตีนนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ มันก็จะเป็นแบบกรอบๆอืมไม่ไหวละหิวมาก อืม อร่อย แล้วไอ้ซอสนี้คือดีมากอ่ะ โคตรดีอ่ะ นี่เราจะกินขนมต่อ ถ้าใครเหงาๆนะคะ ก็ มากินกับสไลด์เนี่ย ดูสไลด์ก็เหมือนกินกับสไลด์เหมือนคนป่าเถื่อนนึงนะ ทุกคนก็รู้สไตล์การกินของสไลด์ก็จะเหมือนแบบ ยุคหินอะ
ยุคหินอะ
ใช้มืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มือที่ล้างแล้วสะอาดเรียบร้อย Food I love food กินด้วยกันไหมคะ อืม อันนี้คือผักขมถุงใหญ่มาก ทำเสร็จแล้วเหลือจี๊ดเดียว อืม อืมสดชื่นมาก ชอบผักขมมากๆอยู่แล้วค่ะ บางทีก็ใส่ลงไปในสลัดอะไรเงี้ย แต่วันนี้อยากกินเปล่าๆเลย เอามาตัดเลี่ยน กับพิซซ่าค่ะ เมื่อกี้คือเอาพริกเกาหลีมาโรยเพิ่มนะ คือมันดูไม่ได้น่ากินแต่มันโคตรอร่อยอ่ะ น่ากินมาก ดูแล้วมือชอบแบบมันพันรอบแล้วอะ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะดูอยู่เหมือนกัน
You cannot see me 어떻게 하는지 다.
ปังมากแบบภูมิใจในตัวเขามากแบบแบบ
This. A half-eaten box of McNuggets? Yep. My lunch. Uh-huh. And
ไอติม Halo Top peanut butter เลยอะอร่อยมาก cookie dough ที่เป็นโปรตีนซื้อที่ Whole Foods อยากจะรีวิวรวมให้นะคะ ถ้าใครสนใจ มันก็เป็นแบบเยิ้มเยิ้มเห็นปะดูช็อกโกแลตดิน่ากินไหม ดูดิ ดู peanut butter ดิ cookie dough อืมอันนี้อุ่นแล้วเย็นอืม Cheers
This gives hope, belief to every single player in the draw of every tournament, because if you can come through qualifying and venture into uncharted territory and go through with the trophy.
อืม อร่อย มาก ที่โตเกียวชิพ
The only assassin in this city is Jake Peralta because he just killed this case.
อร่อยมา ก thank you phone
Well, I don't know if we want to make it seem like I'm the assassin.
นี่เป็นโปรตีน crisp หรือว่า chips นะคะ My protein break bar เหมือน KitKat แต่มีโปรตีนแล้วก็แบบน้ำตาลน้อยกว่า
Extra ranch, no tomato, no cilantro.
อื
This is just a list of modifications on a signature salad from
มอร่อยอร่อยกว่า KitKat อีก ดูดิ ช็อกโกแลตหนามากอร่อยสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้ว คือตอนแรกอาจจะกินต่อนะคะ แต่ว่าแบบอิ่ม ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มาดูจนจบชอบไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปไซทำอะไรที่อังกฤษอีกก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ subscribe share กดกระดิ่งให้ไซด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย